เนี่ยแฟนลูกชอบ โอเคแฟนพิธีกรยังอยู่ไหม โอเค อายังอยู่แล้วทำไมยืนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรางวัล จะมีรางวัลนะครับรอบนี้จากใครครับพี่บอยฮะ partner ของเรา จากสามย่านมิตรทาวน์ครับอ่าเป็นศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์จะมอบรางวัลให้เช่นเคยฮะทุกคนถอดรหัสกันไปแล้วรอบที่แล้วเดี๋ยวมาถอดรหัสกันต่อ ตอนนี้กำลังดูเลยครับว่าเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับน้องๆครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ขยับขยายกันอ่ะอ่ะ อ่ะโอเคคนที่ยังอยู่นะครับเดี๋ยวมาร่วมสนุกไปกับสาลานนมสามย่านนะฮะโอเคคนที่ยังอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาถอดรหัสกันต่อ ตอนนี้กำลังดูนะครับว่าบรรยากาศของเรา น่าจะกำลังขอสักแป๊บนึงแล้วกันครับพี่บอยครับสักแป๊บนึงครับอ่ะทุกคนครับวันนี้ความสนุกสนานนะครับต้องขอขอบคุณครับสามย่านมิตรทาวน์ศูนย์การค้านะครับที่มอบความสุขให้กับทุกๆคนนะครับตลอดทั้งปีและในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเรามาร่วมหมดแก้วเขาดาวข้ามปีไปพร้อมๆกันครับกับลานนมสามย่านครับ Pop Up นะครับเดี๋ยวเราจะมีการเขาดาวนะในระหว่างที่ก่อนจะเขาดาวเดี๋ยวทีมงานครับจะมีเสิร์ฟนมให้กับชาวมิตรทุกๆคนเดี๋ยวจะได้รับคนละหนึ่งแก้วนะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งดื่มนะอย่าเพิ่งดื่มนะเป็นนมจาก partner ของเรานะครับ partner ของเราครับเดี๋ยวจะมอบให้กับทุกคนครับแต่ว่าอย่าเพิ่งดื่มเดี๋ยวพอเรานับเขาดาวไปพร้อมๆกันนะครับชาวมิตรทุกๆคนที่นี่ที่อยู่ที่ลานกว้างนะนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับให้ทุกคนครับชูแก้วขึ้นมาแล้วเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันและในระหว่างนั้นนะครับ Paper Shoot Fall ก็จะยิงขึ้นมาครับอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นครับต้องขอตักเอ่อเรียกว่าอะไรนะขอเตือนนิดนึงขอเตือนนิดนึงเราจะมีถังน้ำมันนะครับที่เราจะวาง Paper Shoot Fall ครับทั้งทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับถ้ามีใครอยู่ใกล้ๆช่วงเขาดาวนะก็สังเกตกันนิดนึงนะครับให้ขยับออกห่างถังน้ำมันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวแรงยิงมันจะพุ่งไปโดนนะครับกลัวจะเกิดอันตรายกับชาวมิตรนะครับเดี๋ยวพอใกล้ๆช่วงเขาดาวก็ขยับออกจากถังน้ำมันนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดบริเวณที่มี Paper Shoot Fall จะเป็นลักษณะหิมะแรกต้อนรับทุกๆคนนะครับเขาดาวข้ามปีไปกับลานนมสามย่านต้อนรับเข้าสู่ปีมังกรทองไปพร้อมๆกัน แล้วก็จะมี ของสำคัญเนี่ยหายเสมอๆเลย